อายุ 2 เดือน ทักษะ ทำเสียงในลำคอ วงเล็บ อู หรืออือ หรืออา อย่างชัดเจน ขั้นตอนวิธีประเมิน 1. ผู้ประเมินฟังเสียงเด็กขณะประเมิน โดยอยู่ห่างจากเด็กประมาณ 30 เซนติเมตร
ก้า ก้าครับ อาอา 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 อือ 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 อืม อืม
2. ถ้าเด็กไม่ออกเสียงให้ได้ยิน ให้ถามพ่อแม่ผู้ปกครองว่า
คุณแม่คะ อยู่ที่บ้านน้องมีเล่นเสียงส่งเสียงอะไรบ้างไหมคะ
เกณฑ์ผ่าน เด็กทำเสียงในลำคอ วงเล็บ เสียงอู หรืออือ หรืออา อย่างชัดเจนได้
อืม